แววจังกึม อือหือ โอ้ปลาหมึกไข่ผัดหวานปังมาก อือหือ ให้กินดูสิคะคุณแม่ น่ากินอ่ะ
อะไรตลกนั่นน่ะ นี่แกงส้มปลากระบอก
ทางนี้นี่นุ้ยตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ ร้านตุ๊กติ๊กริมเลนะคะ ดูบรรยากาศค่ะ
ค่ะวันนี้เรามากินอะไรกันคะคุณแม่
วันนี้เรามากินข้าวมากินของที่ชอบ ไปทำบุญมาที่วัดยางใหญ่แล้วก็แวะกินข้าวที่ท่าศาลา
ที่ไหนคะ
กินที่ของชอบค่ะ แกงส้ม แกงส้มปลากระบอกไข่
แต่ไข่ไม่มี
ไข่ไม่มี นี่มีแต่ไข่
นะแกงบอก
อ่ะ เป็นยังไงคะ
กินด้วย
นะลูก
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ชิมใหม่
ขอราชการนะคะ
เป็นยังไงฮะรสชาติ
แซ่บอีหลี
ไปกิน
อันนี้เป็นทอดมันกุ้งนะคะ ชิมดูก่อน
อืม อร่อยมาก เนื้อกุ้งทั้งหมดเลย เนื้อกุ้งแน่น
เอาที่เย็นๆให้น้องหน่อยค่ะ
นี่ฮะสูตร
อร่อยไหมคะ
กุ้งอือหือ
อุ้ยร้อนเหรอลูกร้อนเหรอ
อือหือ
ว้าวน่ากินจังเลย
อันนี้ข้าวผัด รวมนะคะอือหือ
เดี๋ยวแม่ตักข้าวใส่นี้ให้นะ โอ้โหโคตรร้อน
คน ชูชีกุ้งนะคะ อือหือ อร่อยมาก
บิงบิงบิง
อร่อยไหมคะ คุณแม่ อร่อยค่ะ
เบบี้เลยกิน
นี่ค่ะเจ้ามือเราอีกค่ะทุกช็อตค่ะ
เบบี้อร่อยเบบี้
เบบี้อร่อย อือหือ โอ้ปลาหมึกไข่ผัดหวานปังมาก อือหือ กินดูสิคะคุณแม่ น่ากิน
กูมีกัน
ไข่ปังไหม
ไอ้บัง
อร่อยมาก น่ากินมากเลยทุกคน
ไข่บังก็ฉันเหนียว
ทุกคนดูไข่โอ้ยหล่น ทุกคนดูปลาหมึกไข่แกซูมไม่เห็นเน้นๆ อือหือ
กินเลยลูก
อร่อยมาก
เดี๋ยวอะไรมาให้นะ
อันนี้คือห่อหมก
มะพร้าว
มะพร้าวอ่อนห่อหมกทะเลนะคะทุกคนเนี่ยจะมีกุ้งมี เนี่ยคุณแม่ตักขึ้นมาค่ะ
พรุ่งนี้ค่
อันนี้เป็นกุ้งนะคะ
หมกทะเลก็คือมีทุกอย่าง
ะ
แล้วก็มีมะพร้าวอ่อนนะคะทุกคนน่ากินมากมันปังมากแม่เอาชิมค่ะคุณแม่
มา
ชิมค่ะเราให้คุณแม่เป็น คนโปรโมทนะคะรอบนี้
อืม
อร่อยไหม
อร่อย อร่อย อร่อย
ดีงามทุกคนคือ ใดๆก็ตามแต่ นอนหิวนี่มีกุ้งเห็นไหมทุกคนแล้วก็จะมีเนื้อมะพร้าวอ่อน นี่จ้า ตักลงมา นี่ค่ะ จะเป็นห่อหมกแบบ มีเนื้อมะพร้าวอ่อนอยู่ข้างใน อร่อย
อร่อยไหม อร่อย อร่อย
อร่อยมาก
คุณทุกคนนะ
อร่อยไหม
ฝนตกนิดเดียวลูกนะไม่ตกแรงหรอก
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
ได้โปรดกด subscribe กดไลค์ กระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะ